สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มาพบกับเดอะกานต์บ้าบอลอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านทาง TikTok หรือว่า Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ และก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราด้วยนะครับ เมื่อวานที่ได้ไปทางหน้าไลฟ์นะครับ หรือว่าหน้าคลิปที่ผมได้ลงไปนั้นถือว่าสดชื่นกันไปตามกันเลยนะครับ นี่คือผลงานของเมื่อวานนะครับ อยากจะบอกว่าสดชื่นกันทั้งในครอบครัวกันแน่นอนนะครับของเดอะกานต์ของเรานี่นะครับ ส่วนสำหรับพี่ไหนที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวเราจะมีทางเข้าที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมมีฟุตบอลมาฝากอีกทั้งสี่คู่เช่นเคยนะครับ เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเลยนะครับ รวมไปถึงตัวเน้นของผมด้วยแล้วกันนะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของอาเซอร์ไบจานนะครับ เปิดบ้านเจอกับทางด้านของเบลเยียมนะครับ คู่นี้ผมก็ให้ยืมไปทางทีมเยือนอย่างเบลเยียมได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นยูเครนนะครับ เปิดบ้านเจอกับทางของสิงโตนะครับ หรือว่าอังกฤษของเรานี่เองนะครับ ให้ปองไปที่อังกฤษได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นเอสโตเนียเปิดบ้านเจอกับทางด้านของสวีเดนนั่นเองนะครับ คู่นี้ผมให้มองไปทางด้านของสวีเดนได้เลยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเป็นมาซิโดเนียนะครับ หรือว่ามาซิโดเนียเหนือนะครับ เปิดบ้านเจอกับทางด้านของอิตาลีนะครับ คู่นี้ผมให้มองไปทางด้านของอิตาลีได้เลยนะครับ ส่วนตัวเน้นของผมนะครับให้มองไปทางด้านของอังกฤษได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ สามแต้มแน่นอนนะครับ ทางด้านของอังกฤษนั่นเอง นะฮะอ่า ส่วนพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่อยากสดชื่นแบบผลงานของเมื่อวานของผมนะครับ มีทางเข้าที่หน้าโปรไฟล์นะครับอ่าสำหรับวันนี้เดอะกานต์บ้าบอลต้องขอตัวลาไปทางเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ